ภูมิหรือชัยรัตนุกูลนะครับ วันนี้มาที่ ขอนแก่นครับตำบลเวียงเก่านะพ่อเนาะ ตำนาของพ่อ อนนท์ คนบำรุงเนาะครับ อันนี้คุณพ่ออนนท์ใช้ คู่หูของเรามาปีก่อนนะครับ วันนี้จะมาให้พ่ออธิบายนิดนึงแชร์ประสบการณ์นะครับ ว่ามันต่างกันตรงไหนระหว่างที่ไม่ใช้ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้คือใช้นะครับเพิ่งพ่นไปนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อ อ่าคุณพ่อแนะนำนิดนึงครับว่าใช้แล้วมันได้ผลดียังไงข้าวมากขึ้นกว่าเดิมไหมยังไงบ้างครับ
มันเสียงมันจะแข็งไม่ค่อยล้ม แล้วก็เป็นห่วงใยนะเป็นห่วงใยเป็นหมากดกนะ ใช้มาสองปีแล้ว
อันนี้ ได้ข้าวมากกว่าเดิมเยอะไหมครับ
ได้หลายกว่าเก่าอยู่ เป็นตันอยู่
อืม โอ้ได้เยอะเป็นตันอันนี้กี่กี่ไร่ครับทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดนี่มันเป็น หกเจ็ดไร่เจ็ดไร่
เจ็ดไร่
มันหมดพูด
อ๋อถึงถึงโน่นเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อืมแต่ข้าวข้าวไม่มีล้มเลยเนาะ
ไม่ค่อยล่ม
โอ้ แต่ว่าต้นแข็งแรง โอ้แต่ฝั่งนี้ต้นโตแต่ล้มหมดเลยเนาะ
ลง
อ๋อนี่คือเขาเขาไม่ได้ใช้เลยนะ
ป้า
อ่าไม่ได้ใช้ ต้นพอโดนลมลงไปหมดเลย นะครับ อันนี้พ่อใช้มา พ่นกี่ครั้งนะครับเนี่ย
นี่พ่นสองข้างนึงนะ
อ๋อพ่นสองครั้ง
ไม่ได้มันจ้างเขาพ่นมันก็เทียละสามร้อยเป็นหกร้อยเป็นเก้าร้อยพ่นเทียละเทีย
อืม
มันก็เลยบ่ของพ่นเองไม่ได้
อืม
พ่น
อ๋อใช้ใช้คนเดินพ่น
แม่น
อันนี้ลดลดปุ๋ยลงไปเยอะไหมครับปุ๋ยเคมีปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยหมดอะไรใส่สอบเดียว
กระสอบเดียว
ครับใส่ถุงเดียวแต่ก่อนก็ต้องหาถุงหกถุงไปพุ่นแล้ว
อ๋อลด
วันนี้ลดปุ๋ยลงมาแต่ว่าหากบ่แม่นบ่บ่ใส่ปุ๋ยมันเลยใส่อยู่แต่ว่าหากใส่น้อย
อืม
ใส่น้อย
นี่ก็อันนี้จะจะเก็บเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยวแล้วใกล้แล้วนะ พอเหมาแล้วนะ
อืมประมาณปลายเดือนนี้เนาะ
ครับปลายเดือนนี้ก็แก้พูดไปแล้ว
อืม ข้าวสวยนะครับรวงรวงดีน้ำหนักน่าน่าจะดีอยู่น่าจะเม็ดเต็มนะครับ ดูอย่างนี้ เนาะ หญ้าก็ไม่ค่อยมาก
โอ้แต่แต่น้อยๆหลายอยู่
อืม ปีนี้คาดว่าน่าจะ ได้ได้มากกว่าปีที่แล้วไหมฮะ
ได้หลายกว่าอยู่ดอก
เยอะหลายอยู่เนาะ
เพราะว่าข้าวเจ้ามันดีอยู่ใส่
อืม งั้นเดี๋ยวผมให้พ่อแนะนำชวนเกษตรกรมาใช้หน่อยครับว่ามันดียังไง เนาะ
ใส่เด้อนะครับเด้อล่ะผมใส่อันนี้แล้วนะ เนี่ยผมใส่อันนี้แล้วนะ ใส่สองปีแล้วใส่น้อยๆใส่ ยี่สิบลิตรก็ใส่แค่ช้อนเดียวน้อยๆ
นานาทั้งหมดนี้ใช้ไม่ถึงชุดนี้เลยใช่ไหมฮะ
ช้อนน้อยๆโอ้ยใส่ได้สองปีป่ะนะ
อ๋อ <laughs> ชุดเดียวเนี่ยนะครับ
<laughs> ถังนึงก็ใส่ ไอ้แค่สิบกว่าช้อนนึง
อืม
ถังรองสองร้อยลิตรอะ
ครับ
ไม่ได้ใส่หลายใส่หลายก็ไม่ได้
อืม
น้ำพดมันที่ตาย
อืม ครับไอ้งั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่ออานนท์คนบำรุงมากนะครับที่ให้ข้อมูลของเราในเขต
ครับครับผม
ขอนแก่นตำบลเวียงเก่าหรืออำเภอภูเวียงนะครับสามารถติดต่อที่พ่ออานนท์ได้นะครับเข้ามาดูสวนมาดูวิธีการใช้ได้นะครับวันนี้ต้องผมสรภูมิหรือชัยรัตนกูลกับคุณพ่ออานนท์ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ